โอ้สุดยอดแท้เนาะ โอ้ย่างกบ แต่แซ่บคักโอ้เหลืองอุ้ยหุย โอ้สุดยอดเนาะตัวอ้วน โอ้จะแซ่บของเขาเนาะโอ้ผม โอ้กินจ่วยจ่วยจ่วยไปเบิ่งวิธีการหาหุ่น เอากบไปยัดไว้ในดินบัดนี้โอ้ก็มาจับเอาซื้อมาจากโลละอ้าว ฮะ ซื้อมาจากโลแล้วน่ะว้า
ดอกกอนี่
งานไปกับพ่อโอ้ กบกับโอ้หนีกบเลี้ยงตัวนี้ ตัวสะบอตัวคนสะบอตัวโอ้ หุ่นขวดเอาขวดเอาหุ่นนะ โอ้ยมันง่ายพูด <laughs> ไปซื้อตลาดใดวะเนาะ
โอ้
โอ้ย
ปีนี้ช่วย
หุ่นนะกบคือเชื่องคักเนาะ อืมโบเต้นหนีเลยโบโดดหนีเลย
วันนี้ไม่เบียนี่
โอ้ยพร้อม พร้อมสิตุยเลยบ่ พร้อมสิตุยเอ้าเอาได้แล้วเอาไปไปไป
แข่งดาที่นี่
เอาไปคั่วเอาไป ลอกหนังมันออกพุ่นละ โอ้ย ลอกหนังเรียบร้อย เอาทรงเอาใส่เรียบร้อยเอาจะไปย่างตะบันโอ้ยแซ่บ สุดยอดสุดยอด เมนูนี่คุณดังไฟดังอย่างเรียบร้อย ล่อเอากบมา ใส่หีบย่างตะบันนี่ โอ้ยแซ่บๆโอ้ย หีบหีบเป็นเสียงไปแซ่บเนาะตำทั่วตำยังเข้าไปแซ่บนะ สุดยอดเลยเนี่ย เอาเอาถาดมาลอง เห็นอย่างนะน้ำมันเทลงไป เอาเอาพริกแกง โอ้เอาพริกลงไป โอ้เดี๋ยวพริกมาท่าบ่ เครื่องแกงเครื่องยังบ่ อ๋อ ท่าตัวกบบ่ จังสีเหลืองๆบ่เป็นตาแซ่บโอ้เอาแน่นอนแน่นอน เออเฮ็ดคืออยู่เฮ็ดคืออยู่ เฮ็ดเป็นตาแซ่บเขาอยู่ เบ้ากบ ก็ตัวใหญ่โอ้เลี้ยงอุ้ยหุยบัน ย่างไปเรื่อยโอ้ เอาหมุนไปเรื่อยเอา ทากินทากิน ปะ คักของเขาเนาะ คือคือไปเฮ็ดเองซะบ่ โอ้ยกบเป็นหีบหีบจังซี่เนาะคิดฮอดบ้าน เอ้ยตำทั่วตำหยังเข้าไปเนาะเผ็ดเผ็ด คุณนะโอ้ยลาวมาโอ้ กินกับน้ำจิ้มเขาเนาะ เคียงคือเคียงผักเผือกเต็มไปหมดละ โอ้ยแต่แซ่บแต่แซ่บ เป็นบ้านเฮาก็ใส่ ตำทั่วตำหยังแล้วนี่สุดยอดเลยนะข้าวนุ่งข้าวเหนียวปั้นเข้าไป โอ้กินแต่แซ่บนะบัดนี้ โอ้ยขาตัวใหญ่ๆอืมกระดูกเป็นไง ติดคอของเด้อ อ๋อโอ้ยแซ่บคัก เอา อืมเป็นตาหวานนะ กบนี่มันสุดยอดเลยนะ กันคน บ่คิดหลายเนาะ กินกบกินอย่างเนี่ยแซ่บแซ่บ แซ่บนัว สุดยอดสุดยอด โอ้ยอยากน้ำเนยอยากน้ำเด แซ่บๆเหมือนกันไป อืม